สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดวงของคุณอาจจะมาเร็วกว่าครึ่งปีสักเล็กน้อยบางทีพฤษภามิถุนาเนี่ยอาจจะเริ่มเริ่มแล้วนะคะ อันนี้ต้องสังเกตตัวเองดูดีๆนะคะ จะพูดถึงในเรื่องของงานเงินแล้วก็ความรักในทุกสถานะเลยกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต เริ่มต้นนะคะ สามใบแรกค่ะ ก็คือในเรื่องของความเป็นตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูดูซิว่าบรรยากาศ energy ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ระหว่างนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ โอเค เริ่มกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ช่วงในช่วงของครึ่งปีหลังนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางเยอะขึ้นกว่าเดิมกว่าปกติก็ได้นะคะ จากปกติเนี่ยสมมุติว่า ทำงานอยู่กับที่ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดเนาะ หรือกับบางคนเนี่ยอาจจะได้ เดินบริหารร่างกายย้ายตำแหน่งไปอยู่ตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกัน อะไรที่มันเป็นการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอะนะคะ ไม่ไปเอง ไม่ไปเที่ยวเองก็อาจจะมีคนบอกว่าโอเค เธอไปอบรมนะ หรือว่า เอ่อ คุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้ติดสอยห้อยตามไป ไปกับญาติญาตินะคะ หรือว่าคณะผู้แสวงบุญ <laughs> อารมณ์เหมือนพระถังซัมจั๋งนะคะ ไม่ใช่ค่ะนี่ค่ะ เพราะว่าคือคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางเพื่อที่จะไปทำบุญนะคะ ซึ่งสถานที่ตรงนั้นอ่ะเป็นสถานที่ค่อนข้างไกล อาจจะเป็นในประเทศแต่ว่าไกลจาก ถิ่นที่คุณอยู่อะนะคะ หรือว่าถึงขั้นกลับไปต่างประเทศเลย เกณฑ์ของการไปต่างประเทศมีมากกว่าด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็ในช่วงของครึ่งปีหลังนะคะ ให้ระมัดระวังการถูกแบล็กเมล การถูกหลอก การโดน call center หรืออะไรต่างๆนานาเอาไว้ให้ดีๆนะคะ เรามาดูในเรื่องของการเงินค่ะ ไพ่พระพรหมขึ้นมานะคะ สามารถขอพรกับพระพรหมได้ พระพรหมมาเกี่ยวข้องกับต่างประเทศอยู่แล้วนะคะ พระพรหมสี่หน้านะคะ ก็คือที่นึกขึ้นมาได้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะคิดไปที่เดียวกันก็คือสี่แยกราชประสงค์นะคะ ก็นี่นะคะสามารถขอพรในเรื่องของการเงินได้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ สัญลักษณ์หรือว่าสัญญาณของการเดินทางอ่ะมีขึ้นมาหมดเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือมีโอกาสที่จะได้เดินทางอ่ะสูงมาก และด้วยความที่ชาวธนูเนาะ ถ้าเกิดว่าการอยู่กับที่อ่ะมันอาจจะ ไม่ได้ส่งผลดีกับตัวคุณหรือว่ากับลัคนาราศีของคุณสักเท่าไหร่ ถ้าได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวบ้าง หรือว่าได้เดินทางบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดีก็จะทำให้มีเงินเข้ามาเงินไหลมาเทมาหรือว่าถ้าคุณยิ่งเดินทางค่ะ อย่างเช่นการไปพบปะลูกค้า บางทีคุณอาจจะได้อะไรดีๆกลับมาเกินกว่าที่คุณคาดคิดเอาไว้ก็ได้ ต่อมานะคะ เรามาดูในเรื่องของการงานค่ะ การงานนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้ โยกย้ายตำแหน่งนะคะ หรือว่ามีโอกาสได้รับผิดชอบหน้าที่งานใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้นก็ได้ ไพ่ใบนี้มันคือการ regeneration เลยนะ ก็คือมันเหมือนกับการเกิดใหม่เลยอะ บางทีไอสิ่งที่มันซบเซาอยู่นะคะ ในช่วงของครึ่งปีหลังนะคะ มันจะค่อยๆดีขึ้น ต้นไม้ที่มันเหี่ยวแห้งนะคะ มันจะค่อยๆผลิดอกออกใบนะคะ ดังนั้นให้อดทนเอาไว้นะคะ สำหรับในเรื่องของการทำงาน คือในเมื่อเรามาเราผ่านจุดที่มันมีปัญหามาแล้วอะ ดังนั้นจุดที่มันกำลังจะพุ่งอะ มันอาจจะดีกว่าเดิมเยอะๆมากๆเลยก็ได้นะคะ แต่ให้ระมัดระวังเนาะ สำหรับอันนี้นะคะ ข้อหนึ่งเลยอะค่ะ ก็คือ สภาวะจิตใจของตัวคุณระมัดระวังอย่าให้มันเครียดมาก แล้วบางทีชาวธนูเองเครียดเราไม่รู้ตัวด้วยนะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งค่ะ สำหรับในเรื่องของตัวเลขในเรื่องของการทำงานนะที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขอะค่ะ ระมัดระวังอย่าทำให้ผิดพลาด เพราะว่าผิดไปแค่ตัวเดียวหลักเดียวมันก็มีผลกระทบมหาศาลแล้วนะคะ การทำงานน่ะโชคดีตรงที่ว่าคุณมีเพื่อนร่วมงานที่ดี หรือว่ามีคนใกล้ตัวที่ดีที่เขาพร้อมที่จะเหมือนกับอยู่เคียงข้างคุณนะคะ พร้อมที่จะ support หรือแม้แต่กระทั่งให้กำลังใจคุณ บางทีอาจจะเป็นคนที่บ้านเพื่อนหรือว่าคนรักก็ได้นะคะ สรุปแล้วนะไพ่เก้าใบที่เปิดออกมาเนี่ยนัทรู้สึกว่ายังไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะมีโอกาสปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะ อย่างที่นัทบอกไป หรือว่าบรรยากาศอะไรบางอย่างที่มันเคยแย่ๆมันมันจะกลับมาดีขึ้น แล้วก็มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น ดังนั้นเตรียมสภาวะจิตใจของตัวเองให้ดีๆนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของความรักกันนะคะ เริ่มต้นจากคนโสด สำหรับคนโสดนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาจีบนะ แต่ว่าดูเหมือนว่าเขาไม่ใช่สเปกอะ เขาดูเหมือนว่าเขาไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ คือจริงๆคนนี้ก็ดูเป็นคนเป็นสายเปย์เหมือนกันนะ แล้วทำไมคุณถึงไม่ชอบล่ะ ไหนดูซิ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณกับเขาได้เริ่มต้นความสัมพันธ์หรือว่าได้พัฒนากันไปหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เขาอาจจะเป็นภาระของคุณก็ได้ ภาระในที่นี้มันหลายอย่างมากๆเลย ทั้งในเรื่องของนั่นนี่นู่นเยอะ เยอะมาก คุณรู้สึกว่ามันเหมือนคุณต้องไปแบกรับ ความรู้สึกของเขาอะนะคะ อืม ต้องไปดูแลเอาใจใส่เขามากจนเกินไป มากเกินกว่าการที่คนเริ่มต้นคุยกันเขาจะเป็นอะ ประมาณเนี้ยนะคะ จริงๆแล้วชาวธนูเองอะคุณนิ่งมากเลยนะ สำหรับในเรื่องของความรัก คือคุณใช้เหตุผลในการตัดสินหรือว่าในการมอง ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ทำบุญนะ มีเกณฑ์ได้เดินทางใช่ไหมคะ ก็ก่อนไปก็อาราธนาศีลห้า ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เราควรจะทำทุกวันอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะลืมไป อ่ะอย่าว่าแต่คนอื่นเลย นัดเองก็บางทีก็ไม่ได้อาราธนาทุกวันหรอกนะคะ แต่ถ้าเกิดเรารู้ปุ๊บว่าเราจะไปทำบุญนะคะ อาราธนาศีลห้า เสร็จแล้วก็หลังจากที่ทำบุญเสร็จนะคะ ก็อย่าลืมแผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลด้วย แล้วก็มันขึ้นมาในในตำแหน่งของด้านความรักของคนโสดนะคะ โดยเฉพาะกับคนโสด แต่คนที่สถานะอื่นนะ ถ้าเกิดได้ไปทำบุญก็ทำตามที่นัดบอกได้เลย สำหรับคนโสดนะคะ ก็ ระลึกถึงคนที่กำลังจะเข้ามา หรือบางทีสถานการณ์ของคุณคืออาจจะมีคนเข้ามาแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ นึกถึงคนนั้น แล้วก็แผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ ให้กับเขาก็ได้เหมือนกัน หรือว่า เอ่อ เจ้ากรรมนายเวร หรือว่า เอ่อ หรือคนที่อยู่ใกล้ตัวก็ได้นะคะ อือฮึ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนโสดกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนควรฟังควบคู่กันไป ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ ที่ ลืมรักครั้งเก่าไม่ได้เลยอ่ะ พยายามแก้ไขนะ พยายามที่จะเหมือนกับ move on นะคะ แต่มันก็ move ไม่ได้เพราะว่า กับไพ่ใบนี้นะรู้สึกบรรยากาศอ่ะ มันเหมือนกับว่าคนเก่าของคุณอ่ะ มันคบกันมานานมาก คือสร้าง สร้างความเคยชิน สร้างอะไรบางอย่างแล้วมันจะลบล้างได้ค่อนข้างยาก จริงๆไม่จำเป็นต้องลืมนะคะ แค่อย่าให้มีผลกับสภาวะจิตใจมากเกินไปก็พอแล้วคุณก็ไม่เคยบอกใครด้วยเกี่ยวกับคนในใจคนเนี้ย เรามาดูคนที่มีคู่แล้วค่ะ ใครที่อยากมีน้องนะ มีเกณฑ์ที่จะมีน้องนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีเบบีนะคะ หรือบางคนน่ะ คนเราสมัยเนี้ยไม่ค่อยอยากมีลูกนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์รับน้องหมาน้องแมว หรือว่าสัตว์ที่คุณชื่นชอบมาเลี้ยงเป็นลูกเลยก็ว่าได้ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ได้ทั้งสองกรณี แต่ว่าเกณฑ์ในเรื่องของการตั้งครรภ์ก็มีค่ะ เอ่อ อ่ะ อย่างอันเนี้ยสำหรับความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้วนะคะ มีแฟนหรือว่ามีสามีภรรยาค่ะ ชวนกันไปทำบุญก็ดีนะคะ อืม แล้วก็อย่าลืมแผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะคะ เปิดไพ่เพิ่มหนึ่งใบนะคะ ไพ่ใบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูเองอะค่ะ คือ จริงๆบางทีอะค่ะ คุณอาจจะ ไม่ค่อยได้เจอกับแฟนตัวเป็นๆน่ะ อาจจะเป็นฟีลคือแฟนอาจจะทำงานหรือว่าตัวคุณเดินทางบ่อยนะคะ ก็อาจจะเป็นการโทรคุยกันซะมากกว่า หรือว่าแฟนติดงานเลิกดึกหรืออะไรเงี้ยค่ะ บางทีอยู่บ้านเดียวกัน แต่ว่าเวลาทำงานมันไม่ตรงกันหรือว่าไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ทำให้การพูดคุยกันน้อยลง อ่า แต่มีเกณฑ์มีน้องนะ อ่า <laughs> ยังไงกันแน่นะคะ ไหนลองเปิดไพ่คำแนะนำดูซิว่าคำแนะนำอยากจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ น่าเชื่อถืออาจจะพูดถึงในเรื่องของการทำงานเนาะลุกขึ้นซะถ้าไม่อยากเป็นคนขี้แพ้นะคะ แล้วก็แค่พูดในสิ่งที่คิดบางทีชีวิตอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ อืม แค่พูดในสิ่งที่คิดบางทีชีวิตอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ไหนลองเปิดไพ่สรุปนะคะ อันนี้สรุปโดยรวมนะคะ ทุกสถานะความสัมพันธ์เลย ดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรในช่วงของครึ่งปีหลังค่ะ คุณอาจจะมีเกณฑ์นะคะที่จะได้ทำสัญญาอาจจะเป็นฟีลของการกู้ข้อตกลงการซื้อหรือมีคนเข้ามาซื้อขายหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็ได้เหมือนกันแต่ให้ระมัดระวังนะคะไพ่ใบแรกเตือนมาตั้งแต่แรกแล้วว่าให้ระมัดระวังการโดนหลอกนะคะดูเอกสารดีๆแล้วก็คุณโชคดีตรงที่ไม่ขาดในเรื่องของความช่วยเหลือ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรต่างๆนานาก็ได้เหมือนกันคนช่วยเหลือค่ะคนที่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ สุดท้ายนะคะคือตัวไพ่เนี่ยบอกว่าให้ลดความดื้อลงไปหน่อยบางทีสิ่งที่คนอื่นเขาเตือนสิ่งที่คนอื่นเขาพูดอะค่ะลองฟังดูนะคะ แล้วลองเอากลับมาคิดกับตัวเองพิจารณากับตัวเองดูแต่ในขณะเดียวกันไพ่ใบนี้ยังหมายถึงความมั่นใจซึ่งความมั่นใจอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพียงแต่ว่าโอเคถ้าเกิดเขาเตือนมาลองคิดดูซิว่าในมุมมองของเขาเพราะอะไรถึงมองเรื่องเนี้ยในแบบนี้นะคะบางทีมันอาจจะให้ผลดีกับตัวคุณนะคะมากๆก็ได้ นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากเช็คดวง ของคุณที่เป็นของคุณโดยตรงเลยนะคะ แบบหกเดือนนะคะก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง ที่ขึ้นให้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆสวัสดีค่ะ